ขณะที่ชะตากรรม Suzuki Ciaz นั้นยังไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไร เวอร์ชันท้ายกุดอย่าง dZire ก็ได้เปิดตัวโฉมที่ 4 ไปแล้ว จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย งานดีไซน์คราวนี้จะออกแบบให้แตกต่างจาก Swift ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ LED กับกระจังหน้าแนวนอนก็จะดูต่อเนื่องกัน พร้อมคิ้วโครเมียมที่จะสอดคล้องกันอย่างลงตัว และพยายามจะเป็นชุดเดียวกับช่องดักลมอีกด้วย ซึ่งไฟตัดหมอกหน้าจะยังไม่ถูกเอาออกไปนะ ส่วนด้านข้างทางซูซูกิจะพยายามเกลาเส้นสายให้ดูลงตัวและกลมกล่อมขึ้น แน่นอนว่าก็ต้องมีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมที่แนวกระจกเพื่อความหรูหรา อีกทั้งเส้นสายอะไรต่างๆนั้นก็จะดูพลิ้วไหวขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วที่ดูสง่างาม อย่างไรก็ตามด้วยข้อจำกัดของตัวรถที่พยายามจะไม่ให้ยาวเกิน 4 เมตร จึงทำให้ดูสั้นกุดกว่าซีดานรุ่นอื่นๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เป็นเทรนด์ของฝั่งอินเดียเขาด้วยข้อจำกัดด้านกฎหมายนั่นเอง ส่วนด้านหลังถึงไฟท้ายจะดูแปลกๆไป แต่อย่างน้อยก็จะมาเป็นแบบ LED แบบตัว Y ตะแคง และก็จะดูต่อเนื่องกับคิ้วโครเมียมอีกด้วย ส่วนกันชนหลังก็จะทำให้ดูสปอร์ตขึ้น ซึ่งในภาพรวมนั้นก็จะทำให้รถดูหรูหราขึ้นอยู่ประมาณหนึ่ง ภายใต้ข้อจำกัดในเรื่องขนาดนั่นเอง สำหรับขนาดตัวถังจะยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ทั้งความยาว 3,995 มิลลิเมตร โดยจะมีฐานล้อ 2,450 มิลลิเมตร และความกว้าง 1,735 มิลลิเมตร โดยที่ความสูงนั้นจะเพิ่มขึ้น 10 มิลเป็น 1,525 มิลลิเมตร แน่นอนว่าเหตุผลดังกล่าวก็มาจากข้อกฎหมายของทางฝั่งอินเดียนั่นเอง แม้สีรถจะคุ้นเคยกันดีในซูซูกิอินเดีย ทั้งสีขาว Arctic White สีดำ Bluish Black สีเงิน Splendid Silver และสีเทา Magma Grey แต่ก็จะมี 3 สีใหม่ที่จะดูสดใสขึ้น ทั้งสีโปรโมทอย่างแดง Gallant Red สีน้ำเงิน Alluring Blue และสีน้ำตาล Nutmeg Brown ที่จะทำให้ดูพรีเมียมได้อีก ภายในห้องโดยสารยังคงอ้างอิงจาก Swift Hatchback ตามสูตร และมีการตกแต่งสีเบจเพื่อความดูดีถ้ามีการตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้ม ตัดกับสีเงิน พร้อมกับการกัดลวดลายที่ทำให้ดูพรีเมียมและโมเดิร์นขึ้น ประเดิมด้วยเครื่องเสียงที่จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด 8 หรือ 9 นิ้ว ที่จะรองรับลำโพงถึง 6 ตำแหน่ง และ Apple CarPlay กับ Android Auto แบบไร้สายนั้นก็ต้องมาด้วยเช่นกัน ระบบปรับอากาศจะมาเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Air Manual หรือ Air Auto ซึ่งหน้าตาสวิตช์นั้นก็จะแชร์ร่วมกับหลาย ๆ รุ่นเช่นกัน พวงมาลัยนั้นไม่ต้องสืบครับ ยกมาจาก Swift ตัวที่แล้ว และอีกหลาย ๆ รุ่น พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันทั้งเครื่องเสียง Cruise Control และโทรศัพท์ แต่การปรับทิศทางนั้นทำได้แค่ขึ้นลงเท่านั้น แต่มาตรวัดรอบกับวัดความเร็วจะมีขอบสีเงินมาให้ เช่นเดียวกับจอกลางที่จะมีขนาด 4.2 นิ้ว รวมไปถึงคอนโซลกลางก็จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย หรือเสียบสายผ่าน USB พร้อมกับเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์อัตโนมัติ AMT ซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งอินเดียนั้นจะให้มาเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว เงยขึ้นไปบนหลังคาจะเห็นว่ามีกระจกมองหลังตัดแสง manual อยู่ ยังไม่พอไฟอ่านแผนที่ก็จะมาเป็นแบบเต็มแผง และก็จะมีmoonroof มาให้ในรุ่นท็อปสุดอีกด้วย ส่วนแผงประตูก็จะมีการทำดีไซน์ให้ดูล้ำขึ้น พร้อมกับกระจกไฟฟ้า central lock และกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าที่จะมาเป็นแบบครบชุดสำหรับเบาะนั่งยกมาจาก Swift ทั้งชุด ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าที่จะมีการอัปเกรดดีไซน์อีกเล็กน้อย และเบาะหลังที่จะมีพนักพิงศีรษะ 2 ตำแหน่ง ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้ว เสริมช่องแอร์ด้านหลัง และช่องเสียบ USB ทั้ง Type A และ Type C โดยมีขนาดห้องโดยสารที่กว้างสมตัว ความปลอดภัยก็เป็นไปตามมาตรฐานใหม่ของ Suzuki ทั้งถุงลม 6 ลูก ระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบช่วยขึ้นเขาที่จะให้กันครบทุกรุ่น ส่วนบางรุ่นย่อยก็จะมาพร้อมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง และเซ็นเซอร์ตรวจจับลมยาง เรียกได้ว่าความหรูหราแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามยุคสมัยเช่นเคย ขุมพลังจะมีเครื่องยนต์เดียวเท่านั้น นั่นก็คือ 1.2 ลิตร รหัส Z12E ซึ่งจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ก็จะมีทั้งแบบธรรมดากำลัง 81.58 แรงม้า แรงบิด 111.7 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ และเกียร์กึ่งอัตโนมัติ 5 จังหวะเช่นกัน ส่วนแบบ CNG นั้นก็จะมาพร้อมกับกำลังลดลงมาหน่อยเป็น 69.75 แรงม้า แรงบิด 101.8 นิวตันเมตร ซึ่งตัวถังก๊าซเองก็จะมีความจุ 55 ลิตร มีแค่เกียร์ธรรมดา 5 จังหวะเท่านั้น แต่ทั้งสองเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า งานวิศวกรรมก็จะมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลัง torsion beam พร้อมดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง และพวงมาลัย power ไฟฟ้าตามระเบียบสำหรับราคาจำหน่ายก็จะเป็นไปตามนี้เลย เนื่องจากซูซูกิขายดีในอินเดีย รุ่นย่อยต่างๆ จึงต้องมาเยอะ ซึ่งจะเริ่มทำตลาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจะส่งออกในบางประเทศ ส่วนประเทศไทยต้องมาลุ้นกันว่าจะมีรถรุ่นใหม่ๆ เข้ามาหรือไม่ ซึ่งคันนี้โอกาสมาก็อาจจะน้อยนิดนะครับ แต่ก็จะมีรุ่นอื่นๆที่จะรอเสิร์ฟอยู่นะ แต่จะเป็นอะไรนั้นค่อยมาว่ากันในภายหลังครับ